I'm somewhere in the middle. Try to find myself again. But life is one big riddle of the future and what.
เดีย เดียมี ไม่ใช่อ่ะไม่ได้ มันไม่ได้จริงว่ะ
ฮะคุยกันก่อน ฮะ ฮะเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนสิ
คุยอะไรอีกอะในเมื่อเดียไม่ใช่ผู้หญิงแถมยังมีนั่นอีกอะ
คือเดียไม่ได้ตั้งใจจะปิดฮัทนะแต่
แต่อะไรอีก
แต่ฮัทไม่เคยถามเดียนี่
เรื่องแบบนี้ต้องถามด้วยเหรอวะถ้าเดียจริงใจกับเราจริงๆอะมันก็ไม่ต้องถามป่ะ ไม่ดิมันก็ไม่ต้องจบแบบนี้หรือเปล่า
แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ใช่หรอถ้าฮัทชอบเดีย
เฮ้ยเปลี่ยนดิ มันก็เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยเดียสวยขนาดเนี้ยถ้าเดียเป็นกะเทยที่แปลงเพศแล้วอะเราก็ยังพอรับได้แต่ เดียมีนั่นน่ะ ช่างเออ เอาเป็นว่าเรารับไม่ได้แล้วกัน
ฮัท เดี๋ยวขอโทษ เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะหลอกฮัทนะ
แม่งไม่ได้จริงว่ะ
ฮัท
ไม่ต้องขอโทษแล้วเราไม่อยากฟัง
ฮัท ฮัท ฮัท